แม่ไปออกรายการเส้นทางเศรษฐีมาหรอ แล้วแม่ไปสร้างดราม่าอะไรเอาไว้ในรายการ
กูไม่ได้ดราม่า
คำพูดหนึ่งที่แม่พูดไว้ว่าแม่ทำก๋วยเตี๋ยวเนี่ยแม่จะขายแฟรนไชส์ให้เฉพาะคนจนคนรวยไม่ขายอย่างนี้แม่พูดอย่างนี้คือแม่แบ่งแยก
เออก็ใช่ กูแบ่งแยกตรงไหน
แบ่งแยกชนชั้นไงคนจนคนรวยมาเลย
กูแบ่งแยกอะไรมึงพูดดีๆมึงแบ่งแยกอะไร
อ่ะแล้วแม่พูดอย่างนั้นไปเพื่ออะไร
อ่ะก็กูพูดกูหมายถึงอย่างนี้เจ้าของโรงงานที่ขอนแก่นเขามาขอซื้อสูตรกูสี่สิบล้านคือเขาจะขอซื้อสัมปทานเลยแล้วทั่วประเทศเขาจะขายแฟรนไชส์เองแต่เขาจะไปขายแฟรนไชส์ละหนึ่งแสนหรือแสนห้าแต่แฟรนไชส์ของเขาน่ะเขาจะไม่สอนสูตรน้ำจิ้มอย่างกูเขาจะให้อุปกรณ์แต่เขาจะให้รับน้ำจิ้มจากเขาอีกกูก็เลยเล่าเล่าในเส้นทางเศรษฐีกูก็เล่าแบบนี้แต่เส้นทางเศรษฐีเขาไปตัดแค่คำพูดกูบอกว่ากูอ่ะไม่ขายหรอกคนรวยกูขายเฉพาะคนจนไอ้คนรวยน่ะหมายถึงมันซื้อกูสี่สิบล้านก่อนที่มึงจะคอมเมนต์ว่ากูเนี่ยมึงไปว่าตัวมึงเองก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขามาขอซื้อสูตรสี่สิบล้านนี่มโนขึ้นมาหรือเปล่า
มโนเหี้ยอะไรเรื่องจริง
สี่สิบล้านก๋วยเตี๋ยวยี่สิบบาทเนี่ยนะ
ใช่ เขาขอซื้อสูตรน้ำก๋วยเตี๋ยวเพื่อที่เขาจะทำส่งทั่วประเทศ
อ่า อ่า
แล้วเขาก็จะไปขายแฟรนไชส์แต่ละอำเภอเหมือนที่แม่จะทำอำเภอละห้าหมื่น
อ่า
มันมีอีกคนหนึ่งให้มาสิบห้าล้านยี่สิบล้านแล้วก็สี่สิบล้านสี่สิบล้านเนี่ยคือแพงสุดกูก็เลยบอกว่ากูไม่ขายกูจะขายเฉพาะคนจนเขาไปตัดแค่นั้นเขาไม่ได้เอาคำพูดกูไปทั้งหมด
อ่ะแล้วคนจนเขาจะเอาเงินที่ไหนมาซื้อได้ล่ะตั้งห้าหมื่นอ่ะ
กูหมายถึงว่าคนที่มีกำลังซื้อไม่ใช่รวยเหมือนสี่สิบล้านกูไม่ขาย
ทำไมไม่ขายเขาไปเลยสี่สิบล้าน
ก็กูไม่ขายไง
สี่สิบล้านนี่คือสูตรหรือว่ารวมที่นาโรงแรมที่บ้านที่เคยพูดูไป
มึงฟังก ฟังกูสิมึงอย่าออกนอกลู่นอกทางกูตบปากแตกขาแดกไม่ได้เลย
ไม่ก็เป็นกำลังจะคิดว่าสี่สิบล้านนี่โมหรือเปล่า
ไม่โม้คือเขาคิดอย่างนี้อำเภอละแสนในประเทศไทยมีกี่อำเภอแปดร้อยอำเภอมึงลองคูณก็ไม่ดีไอ้ควาย
อ่า อ่า อ๋ออำเภอเนี่ยนะครั้งที่แล้วที่แม่บอกว่าจังหวัดหนึ่งมีเก้าอำเภอบาง
ไม่กูหมายถึงพิษณุโลกบ้านกูกูหมายถึงว่าพิษณุโลกบ้านกูอ่ะใหญ่สุดก็เก้าอำเภอ
แต่ที่อื่นนี่คืออาจจะมีเกิน
กูไม่รู้กูจะไม่รู้ได้ไงงั้นกูก็อยู่กรมการปกครองแล้วกูรู้ทั้งหมดแหละ
ที่พิษณุโลกอย่างเดียวนะเก้าอำเภอนะ
เออมีอำเภอวังทองมีอำเภออะไรวะพรไทยชาติการที่อะไรก็ไม่รู้กูจำไม่ได้
อืม
อำเภออะไรอะพรหมพิราม
แต่ช่วงนี้คุณมีดราม่าเยอะเพราะว่าคุณไปบอกเขาว่าให้ทำการตลาดสิเหมือนคุณเนี่ยคนอื่นเขาไม่มีทุนเขาจะมาทำได้ยังไงชอบพูด
เรื่องอะไรกัน กูก็ไม่มีทุน
ชอบพูดจาข่มคนอื่นเนี่ยคุณน่ะ
ไม่ไม่มีใครพูดใครพูดมาคุยกับกูเนี่ยบอกว่า
เขามาเม้นไงเขามาเม้น
กูจะบอกว่าอีพวกเม้นนี่นะรู้แต่เรื่องคนอื่นไม่รู้เรื่องชาวบ้านไอสัตว์รู้รู้ยันมดเป็นเมนมดตัวไหนตัวผู้ตัวเมียมดตัวไหนท้องกับตัวไหนมึงไปคำนวณชีวิตมึงก่อนมึงไปทำชีวิตมึงให้ดีก่อนที่มึงจะไปว่าคนอื่นกูเป็นคนไม่ว่าใครกูเป็นคนว่าตัวกูเองว่ากูจะทำอะไรกูต้องทำการตลาดก่อนกูไม่ได้ว่าใครแต่นั้นมึงอย่าเอาคำพูดมึงมาตัดสินกู
อ๋อ อ๋อ คืออันนี้ว่าตัวเอง
ที่กูพูดเนี่ยกูพูดรวมๆว่าถ้ากูจะทำอะไรอ่ะกูจะทำการตลาดก่อนกูไม่ได้มีทุนกูก็ลูกคนจนกูก็ลูกบ้านนอกพ่อแม่กูก็ขับรถสิบล้อ ขับรถสิบล้อขับรถโดยสาร
อ๋อ ก็เนี่ยเขาพอดราม่าว่าแม่เนี่ยพอขายได้แล้วสิขายได้แล้วก็ไปดูถูกคน่อื่น
เออ ไม กูจะไปดูถูกคนอื่นทำไมอ่ะกูต้องดูถูกตัวกูเองก่อนคนอื่นเป็นอะไรกับกูอ่ะเป็นพ่อเป็นแม่กูเหรอกูจะไปยุ่งเขาอ่ะเออ
เออว่ะนั่นสิแป๊บนึงนะ
กูไปยุ่งเขาทำไม
ไม่เอาเอาไมค์กลับเข้าที่ขูดสร้อยอีกแล้วมาทำไม
กูก็เอาสร้อยกูเก็บก็ได้อ่ะมึงก็พูดคำเดียวแล้วก็จบมึงอย่ามาแตะเนื้อต้องตัวกูไม่มันก็ได้แค่นี้แล้วมึงจะเอายังไงก็ไม่มึงไม่ดีไม่ใช่เสื้อกูไม่ดี
รู้แล้วต่อไป เจตนาเลยเนี่ยที่พูดมาบอกว่าไม่ขายคนรวยไม่ขายคนจนนี่คือ
กูจะไปดูถูกใครนิสัยกูเองนะกูไม่เคยดูถูกใครแล้วกูก็ไม่เคยพูดเจาะแจ๊ะใครแล้วกูก็ไม่เคยด่าใครถ้าใครไม่ด่ากูก่อนมึงมีสิทธิ์อะไรไปดูถูกคนอื่นเขาคนเราเกิดมามีหูสองข้างเท่ากันมีมือมีเท้าเท่ากันมีศักดิ์มีสีเท่ากันมึงไปดูถูกคนอื่นเขาทำไม
อ่า อืม แม่พูดอะไรไม่เคลียร์ไง
เอากูไม่เคลียร์อะไรตรงไหน
ก็มันมันไม่เคลียร์คนฟังก็งงอ้าว
ไอ้พวกงงเนี่ยไอ้พวกโง่
ขาย ขายของต้องห้าหมื่นแต่ว่าไม่ขายคนรวยนะ
ก่อนที่มึงจะมาว่ากูนะมึงไปถามในเส้นทางเศรษฐีว่าสัมภาษณ์อะไรกูบ้างเวลาเขาสัมภาษณ์เขาก็จะตัดช็อตที่เหมือนว่าให้ทุกคนอ่านแล้วมีความรู้สึกหมั่นไส้กูไงก็เหมือนรายการ
อ๋อ ว่า
Top Chef อะที่เวลากูแข่งนู่นนี่นั่นไม่รู้ก็ด่ากูกันพอตอนหลังบอกเข้าใจกูแล้ว นะกูบอกให้มึงเนี่ยนะอยู่กับตัวมึงอะสติและสมองนะเอารอยหยักที่สี่สิบแปดมึงมาด้วยมึงเกิดมาหัวอย่ากลมเกลี้ยงเป็นลูกมะนาวมึงสมควรกรองก่อนแล้วตรองด้วยฉะนั้นคุณอย่าตัดสินใครโดยที่คุณไม่รู้จักเขาคุณอย่าเห็นว่าเออเชฟด่าไปคุณอย่ามาตัดสินว่าเชฟเจอใครก็จะด่าไปทั่วพูดกูมึงไปทั่วกูเห็นก็พูดกูมึงกันทั้งบ้านแล้วกูถามหน่อยเสียว่าชีวิตมึงเคยพูดกูมึงกันไหมดัดจริต
อ่านี่ไปว่าไปแขวะอีกแล้วแขวะอีกแล้ว
อ่ะกูว่ากูว่ากูไม่ได้ว่าใครกูว่า
อันนี้ว่าใครว่าใครชี้ชัดๆเลย
กูว่าตัวกูไงดัดจริต
คนดูเขาไม่รู้เรื่องสี่สิบล้านยี่สิบล้าน
ก็กูถึงบอกไงไม่รู้มึงก็อย่าไปตัดสินใครดี
อันนี้ confirm ว่าเป็นเรื่องจริงนะไม่ได้แต่งเรื่องนะไม่ได้แบบว่าเดี๋ยววันดีคืนดีเอ๊ะไม่เห็นมีใครจะซื้อเลย
กูพูดโกหกทำไม มาเลยมาเลยมีคนมาซื้อกูจะเอาไลน์ให้มึงดูด้วยเอาไหมเอาไหม
ถ้าให้ตัดสินใจวันนี้อีกทีขายไหมสี่สิบล้าน
กูไม่ขายถ้ากูขายกูขายไปแล้วไอสัตว์กูให้ดูเลยอะ
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้มันมีชื่อคนอื่น
อ่าไอเหี้ยกูมีหลักฐานหมดกูจะพูดลอยๆทำเหี้ยแหละ
อ่ะก็ไม่เป็นไร จริงเท็จรู้อยู่แก่ใจ
ก็ใช่ไง
ไม่มีใครพิสูจน์ได้ถ้าเกิดใครอยากรู้ก็มาขอดูเองแล้วกัน
ไม่มีใครพิสูจน์ได้ มาขอกูดูเลย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดในนี้เดี๋ยวโดนฟ้อง
แล้วมีอยู่คนหนึ่งนะบอกว่าจะซื้อจะซื้อจะไปหาเงินมาจะขายบ้านซื้อกูสิบห้าล้านกูบอกไม่เอาหรอก
ทำไมอ่ะ
ก็กูไม่เอาไงเขาต้องเดือดร้อนขนาดนั้นนะถ้าเกิดคุณทำไม่รุ่งแบบเชฟคุณก็จะมาด่าเชฟอีกฉะนั้นอะไรที่มันจะเป็นของคุณมันก็เป็นอะไรที่มันไม่เป็นก็อย่า
อย่างน้อยมีบ้านอยู่นะ
ใช่
เออถ้าขายบ้านแล้วมาขายก๋วยเตี๋ยวแล้วเจ๊งเหมือนเชฟอ้อยอีกนี่แย่เลยนะ
เฮียจะบอกว่าทุกคนบอกว่าก็ตัวเองขายได้แล้วสิไม่ใช่ด้วยแบรนด์เชฟนะคนก็ไม่ได้ว่าโอ้โหรักกูจะทั้งประเทศหรือว่าอะไรเพียงแต่ว่าสิ่งที่เชฟให้อ่ะมันให้ได้เอาอย่างเชฟเอาไข่บริษัทยักษ์ใหญ่เลยเอามาทีเป็นรถสิบล้อเนี่ยเชฟก็สามารถซื้อได้ในราคาถูกเข้าใจไหม
เอาจริงๆเลยก็ไม่ได้ทำการตลาดเก่งหรอกก็แค่กล้าลงทุนนะพูดง่ายๆอ่ะ
ก็กล้าลงทุนหมดตัวกูก็หมดแต่กูเพียงมองว่าราคาหนึ่งอ่ะมันจับต้องได้โอเค
ตามกลไกตลาดซื้อมากก็ได้ต้นทุนที่ถูก
ได้ถูกใช่ขายถูกได้มากมันก็โอเค
การมาซื้อแฟรนไชส์ก๋วยเตี๋ยวแซ่บแห้งที่ไปออกรายการทีวีนู่นนี่นั่นเนี่ยแม่ขายเป็นน้ำซอสหรือสอนเขาทำหรือส่งวัตถุดิบให้หรือยังไงกันแน่เริ่มงง
คืออย่างนี้แฟรนไชส์ห้าหมื่นนะนะคุณจะได้น้ำซอสก๋วยเตี๋ยวแบบแห้งแบบน้ำไปทำเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือได้
อ่า
ได้สูตรน้ำจิ้มซีฟู้ดได้สูตรน้ำจิ้มมะขามเราบังคับเลยว่าคุณต้องใช้ลูกชิ้นเราใช้เส้นเราถ้าคุณเป็นแฟรนไชส์ของก๋วยเตี๋ยวเนี่ยคุณสาม
อ่า
คุณสามารถขายลูกชิ้นได้แต่คุณไม่สามารถผลิตเองได้คือคุณจะไปรับจากแฟรนไชส์ในจังหวัดคุณก็แล้วแต่หรือคุณจะมารับเราก็แล้วแต่อันนี้เราไม่ห้ามแต่ว่าเราแนะนำที่สุดก็คือคุณไปรับในในแฟรนไชส์จังหวัดคุณ
อ่ะส่วนมากเลยที่มีปัญหาเรื่องลูกชิ้นอะลูกชิ้นที่นี่เหลวที่นี่เละที่นี่ไม่แน่นที่นี่ไม่อร่อยเค็มบ้างจืดบ้างมันเป็นเพราะอะไร
หนึ่งเป็นเพราะว่าไม่เปลี่ยนน้ำไม่เปลี่ยนน้ำต้มตีแล้วน้ำต้มทั้งวันเลยไอ้ผงปรุงรสที่มันอยู่ในลูกชิ้นน่ะมันก็จะออกออกทั้งวันมันก็จะเค็มเข้าใจไหม
อ่า แค่เปลี่ยนน้ำเนี่ยนะ
เออเพราะเปลี่ยนน้ำเนี่ยมันจะต้องรอเดือดประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงเพราะอุณหภูมิมันได้ไม่เปลี่ยนอันนี้นะประเด็นหลักเลยประเด็นที่สองทำไม่ทันตีแล้วไม่เอาเนื้อฟิตน้ำแข็งไว้ตีขึ้นมาแล้วกูปั้นเลยเนื้อมันยังไม่เซ็ตตัวข้อที่สามตั้งอย่างอย่างเงี้ยพอน้ำร้อนมันยังไม่ร้อนกูรีบเลยเพราะกูจะรีบขายน้ำร้อนอุณหภูมิไม่ได้ลูกชิ้นข้างนอกคงที่แล้วแต่ข้างในคือไม่สุกคือข้างในมันไม่รัดตัว
อืม อ่า เออจริงๆมันก็เป็นเรื่องแบบทั่วไปถ้าให้นึกภาพก็คล้ายๆเราตีทอดมันแต่เราไม่ได้ไปแช่น้ำแข็งแล้วเราก็โยนลงทอดเลยมันก็ไม่ได้ฟูไม่ได้อะไรข้างในใหญ่
ถูก ถูก ถูกคือคือความมักง่ายของคนเลยเอาง่ายๆจบ
แล้วพอมันมีปัญหาแอดมินส่งเรื่องไปแล้วแม่แก้ไขยังไง
แม่ก็โทรไปบอกเขาว่าอย่าทำอย่างนี้เขาก็รับปากครับครับแล้วก็เราก็ให้โอกาสเขาสองครั้งสามครั้งจนกระทั่งเดินทางมาเองเดินทางเอาลูกชิ้นของเราอะไปให้เจ้าของงานชิมแล้วก็ไปให้ตัวเขาชิมคือเรียกมาคุยเลยเราเอาหลักฐานให้ดูว่าเราคุยหลายครั้งแล้วนะคุณก็รับปากเราเหตุการณ์ที่รุนแรงที่สุดก็คือแบบนี้ยกแบรนด์เลยครับแล้วน้ำจิ้มอะถุงหนึ่งอะให้แค่นี้เศษหนึ่งส่วนสี่อะคือมันเกินไปไง
อ่า อ๋อ อืม คือจริงๆค้าขายมันก็มีได้มีเสียนะ
ใช่
แล้วก็ตัวแม่เองก็ทิ้งลูกชิ้นไปเท่าไหร่นะคลิปที่แล้วที่บอกอะ
โอ้ย คลิปที่แล้วก็คือแปดห้าก็สี่สิบอะสี่ร้อยโลอะ
สี่ร้อยโล
ใช่คือทิ้งเลยถามว่าคน
คือไม่ได้มาตรฐานทิ้งเลย
ใช่ถ้าคนอื่นเขายังบอกเอามันลวกใส่กับก๋วยเตี๋ยวมันรสเผ็ดรสจัดมันก็กินได้ใช่ไหม
อืม
โนกูทิ้งเลย
แล้วแฟรนไชส์เขามีเถียงกับแม่ไหมบอกว่าเออแล้วแม่รู้ได้ยังไงว่าลูกชิ้นเขามีปัญหา
อ๋อลูกค้าเลยครับถือมาคืนที่กรุงเทพเลยฮะลูกลูกค้าขับรถจากระยองมาหาเชฟที่พระรามสองอะแล้วเอามาวางให้เลยแล้วด่ากูผมเสียความรู้สึกว่าผมติดตามเชฟอ้อยมาเคยซื้อที่เนี่ยกินอะที่กรุงเทพอะนะที่ตามบูธมันไม่ใช่แบบนี้ทำไมไม่รักษาคุณภาพหรือบางที่นะลูกชิ้นเป็นเมือกเอาไปล้างน้ำแล้วมาต้มให้ลูกค้าเลยอันนี้เชฟก็รับไม่ได้นะ
เฮ้ย อ๋อ อืม ลูกค้าไม่ได้เสียดายร้อยหนึ่งหรอกแต่เสียความรู้สึก
เสียความรู้สึกใช่
และความรู้สึกนี้เป็นเรื่องใหญ่นะ
เป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องเซนซิทีฟไกลกว่าร้อยโลอ่ะคิดดูอ่ะ
ขับรถมานะ มากกว่าเงินร้อยบาทอีกแฟรนไชส์ทุกที่อ่ะมันมีหน้าแม่ไปแปะฉะนั้นเวลาเกิดปัญหาใดๆขึ้นมาเนี่ย
เขาก็จะยิงมาทางเพจเลยแอดมินก็จะเป็นคนส่งมาให้
ด่าโดยตรงเรียกว่า direct ด่า direct เลยถ้าเกิดคนเขารักมากเขาก็ผิดหวังมากนะเขาก็พร้อมที่จะว่าเราทันที
ด่าโดยตรงเลย direct เลย คือไม่ไม่ คือเขาอย่างนี้เขาพร้อมที่จะด่าทันทีเขามองว่าเราเป็นเชฟคำว่าเชฟของเขาเนี่ยมันต้องเป็นอะไรที่แบบ
สุดยอด
สุดยอดนะแต่จะบอกทุกคนนะคะ อย่างที่เชฟบอกอะอย่าหวังอะไรในตัวเชฟทุกคนมากเลย เพราะเชฟมันก็คือคนมันมีพลาดมันมีผิด แต่เราพยายามจะทำสิ่งที่ดีที่สุดและให้มันพลาดน้อยที่สุด เราก็รับผิดชอบในการกระทำของเรา
มีตัวอย่างไหมมีตัวอย่างกรณีแบบลูกชิ้นมีปัญหาแล้วรับผิดชอบนี่อยากรู้ว่ารับผิดชอบยังไงอะ
เคลมเลย
ต้องเอามาให้ดู
ถ่ายรูปมาเลยแค่นั้นเคลมทันทีเลยแค่มีเศษกระดูกนิดเดียวนะเคลมแต่อันนี้ไม่ใช่ที่บูธกูนะไม่เคยมี
โอเค ตั้งแต่เกิดมาเพิ่งเคยได้ยินเคลมลูกชิ้น
ถามแอดมินกูได้เลยมาเปลี่ยนที่บูธก็ให้
อย่างนี้ถ้าเกิดว่าคลิปนี้ออกไปคนก็ทักมาเต็มเลยสิมีปัญหามีปัญหาแม่ก็ต้องโอน
อ๋อ
<laughs> ทีละสองร้อย
ไม่ก็กูก็ให้ไงอย่าหน้าด้านแค่นั้นแหละเอามันเรื่องจริงคือดูแววตาดูรู้ว่าคนเราพูดจริงไม่พูดจริงอ่ะเข้าใจไหมปู
เอาแต่นี้มันแชทคุยกันน่ะจะรู้ได้ไง
ฮู้ คำพูดกูก็รู้ละไอสัตว์เอ้ยกูไม่ใช่คนโง่กูไม่ใช่แดกอากาศกูไม่แดกหญ้าบ้านกูกินข้าวนะ